นี่แหละครับคือสาเหตุที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเนี่ยต้องอั้นใบส่งตัวถ้าคลินิกไม่ออกโรงพยาบาลไม่ยอมรับสุดท้ายกรรมไปตกอยู่ที่ประชาชนและถ้าประชาชนยิ่งป่วยด้วยโรคเรื้อรังเนี่ยนะฮะแทนที่จะได้ไปหาหมอเจ้าของไข้ที่โรงพยาบาลตามนัด กลับต้องวิ่งไปหาหมอ ที่คลินิกก่อนเพื่อเอาใบส่งตัว แล้วกรณีที่คลินิกเนี่ย ที่เขาจ่ายยาบางโรคได้เช่นความดันเบาหวาน ปกติเขาจ่ายกัน3เดือนตอนนี้ฮะเหลือ7วัน15วันคนไข้ต้องเสียเวลาเสียค่ารถเดินทางมาคลินิกบ่อยๆเพราะว่าคลินิกหมุนจ่ายเงินไม่ทัน กราบเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมจอจานเอกราช อุดมอำนวยผู้แทนคนดอนเมืองจากพรรคประชาชนครับวันนี้ผมขออภิปรายปัญหางบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะโดยเฉพาะในส่วนของงบประมาณที่เรียกว่าบัตรทองฮะซึ่งกำลังประสบปัญหาการบริหารจัดการที่ผิดพลาดแล้วก็งบประมาณที่ไม่เพียงพอฮะต่อบริการสาธารณสุขของคนกรุงเทพจากที่ประชาสัมพันธ์เอาไว้ว่ารักษาทุกที่ผมว่าตอนนี้น่าจะถึงที่มากกว่าครับท่านประธานในการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลจัดให้งบบัตรทองเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีฮะในปี 2569 ฮะบัตรทองได้รับขึ้นนะฮะ 193,849 ล้านบาทนะฮะคิดเป็นเพิ่มมากถึง 25,552 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 15 จากงบในปี 68 นะฮะทำให้อัตรา ต่อหัวนะฮะ รายจ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้น 4,175 บาทซึ่งดูเหมือนเป็นข่าวดีใช่ไหมครับท่านประธาน แต่ในความเป็นจริงครับ คนกรุงเทพมหานครจำนวนมากโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ป่วยเรื้อรังที่ใช้บัตรทองเนี่ยต้องมาเจอกับปัญหาอะไรฮะรอใบส่งตัวฮะจนไม่ได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเคราะห์กรรมแบบนี้ต่างกับต่างจังหวัดโดยสิ้นเชิงฮะ ท่านประธานทราบไหมครับว่าปัญหาบริการสาธารณสุขของคนกรุงเทพเนี่ยมีความซับซ้อน ทั้งในแง่ของคนต่างถิ่นที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ โรงพยาบาลก็มีหลากหลายสังกัดกทมบ้างกรมการแพทย์บ้างโรงพยาบาลทหารบ้างโรงพยาบาลแพทย์บ้างหลายสังกัดแบบนี้ฮะข้อมูลก็เลยไม่เชื่อมต่อกันนำมาสู่ปัญหาเรื่องการจัดการที่ไม่มีประสิทธิภาพแม้ว่างบบัตรทองจะเพิ่มขึ้นแต่ถ้ายังปล่อยให้บริหารจัดการแบบนี้คนกรุงเทพก็จะมีปัญหาในการเข้าไม่ถึงการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่ดี ผมขอยกตัวอย่างฮะเสียงของประชาชนที่ต้องเจอกับปัญหาการรอใบส่งตัวที่คลินิกเพื่อที่จะได้ไปหาหมอเพื่อที่จะรับการวินิจฉัยเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลคลิปนี้ครับท่านประธาน ประชาชนไปต่อคิวเพื่อขอใบส่งตัวตั้งแต่ตี 4ที่คลินิกแห่งหนึ่งฮะ ผู้ป่วยเนี่ยเป็นโรคตับอักเสบระยะสุดท้ายโดยสามัญสำนึกเนี่ยควรจะต้องเดินทางไปหาหมอเฉพาะทางที่โรงพยาบาลได้ทันทีใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนกทมคือต้องไปขอใบส่งตัว ถึงจะได้ไป และคลินิกแต่ละแห่งก็จะอั้นฮะ บางแห่งเนี่ยแค่วันละ4ใบส่งได้แค่4คนเดี๋ยวผมจะมาเฉลยทีหลังครับท่านประธานว่าทำไมถึงต้องอั้นใบส่งตัว เคสนี้ครับท่านประธานต่อไปมาดูกรณีนี้ฮะผมเศร้าใจมาก คุณพงศักดิ์ครับมีความผิดปกติทางสายตาครับโชคดีที่ ไปเจอหมอตาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี67แล้วหมอก็นัดรักษาแบบเร็วมากฮะช่วงต้นเดือนมีนาแต่ว่าปรากฏว่าคนไข้เนี่ยต้องไปขอใบส่งตัวที่คลินิกเสียก่อน แต่กลับต้องรอคิวฮะเนื่องจากคลินิกเนี่ยออกใบส่งตัวให้แค่4ใบ คุณพงศักดิ์จึงต้องเลื่อนการรักษาออกไปหลายเดือนฮะเพราะหมอเฉพาะทางเนี่ยพอเลื่อนเนี่ยเลื่อนไปไกลเลยฮะ สุดท้ายถึงมือหมอโรงพยาบาลธรรมศาสตร์หมอบอกว่าทำไมไม่มารักษาเสียแต่เนิ่นๆทำไมเอามาป่านนี้ สุดท้ายคุณพงศักดิ์ฮะ ผมต้องขอไว้อะไรด้วยต้องเสียชีวิตด้วยโรคเนื้องอกทับเส้นประสาทตา กับประโยคที่หมอที่ต้องบอกกับญาติคนไข้ครับหมอเสียใจด้วยนะครับ ตกลงคุณพงศักดิ์เนี่ย ไม่อยากมารักษาแต่เนิ่นๆเอง หรือว่าเพราะระบบบัตรทองที่มันห่วย ทำให้คุณพงศักดิ์เนี่ยต้องรับการรักษาที่ล่าช้าจนต้องเสียชีวิต คนกทม ต้องการใบส่งตัวไปรักษาครับ แต่กลับได้มาเป็นใบมรณะบัตรท่านประธาน เรื่องแบบนี้มันควรเกิดขึ้นในเมืองหลวงของประเทศไทยฮะที่กทมนี่แหละครับ ประชาชนเขาแซ่ซ้องเอายังบอกว่าเนี่ยถ้าต้องผ่าตัด ที่ดอนเมืองเนี่ยอาจไม่รอดเพราะต้องรอใบส่งตัวแต่ถ้าอยู่ดอนแก้วที่เชียงใหม่รอดแน่นอนฮะเพราะรพสตเนี่ยเขาส่งต่อไปโรงพยาบาลแม่ข่ายได้ทันทีเพราะระบบมันต่างกัน ระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัด ประชากรแฝงในพื้นที่กรุงเทพครับมีเกือบ10ล้านคนครึ่งหนึ่งฮะใช้บัตรทองขณะที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมีเตียงอยู่ประมาณ 33,000 เตียงฮะครึ่งหนึ่งเป็นเตียงโรงพยาบาลเอกชน ส่วนโรงพยาบาลที่สังกัดกทมมีอยู่แค่ 2,000 กว่า 8% ของทั้งหมดอ่ะท่านประธาน แล้วก็โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขสังกัดอว สังกัดทหารนะฮะหรือโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเตียงก็ขาดแคลนฮะ หน่วยบริการปฐมภูมิศูนย์บริการสาธารณสุขของกทมก็มีแค่69แห่ง สุดท้ายกทมก็เลยเป็นพื้นที่เดียวที่ต้องไปพึ่งคลินิกเอกชนที่เรียกว่าคลินิกชุมชนอบอุ่น ซึ่งก็มีไม่ถึง300แห่งแต่ดูประชากรเท่าไหร่ครับ10ล้านคน ไปดูข้อมูลเตียงต่อประชากรกทมครับก็จะเห็นว่าหลายพื้นที่เนี่ยมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนเตียงฮะตามมาตรฐานเนี่ย 1,000 คนต้องมีเตียงโรงพยาบาลรองรับเนี่ย4เตียงแต่ในกรุงเทพโซนเหนือเนี่ยนะฮะ ดอนเมืองสายไหมหลักสี่บางเขนลาดพร้าววังทองหลางเนี่ย เหลือเพียง2เตียงและถ้าไปที่ดอนเมืองเขตผมเนี่ยมีเพียง 0.8 เตียงเท่านั้นฮะท่านประธาน ยังไงต้องนอนเบียดกันนะฮะหรือว่าไงครับท่านประธาน ในโซนกรุงเทพเหนือ ขาดแคลนโรงพยาบาลขนาดใหญ่มาก โรงพยาบาลภูมิพลก็โอเวอร์โหลดมากครับท่านประธานโรงพยาบาลศรีกันก็ขาดแคลนบุคลากร อย่างมากทีเดียว และความที่โรงพยาบาลเนี่ยมีหลายสังกัด จึงทำให้เกิดปัญหาการเชื่อมต่อระหว่างข้อมูลของโรงพยาบาลและคลินิกชุมชนอบอุ่น ท่านประธานครับกรุงเทพมหานครกับต่างจังหวัดเนี่ยเราใช้งบบัตรทองที่แตกต่างกันนะฮะที่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาใช้ระบบเหมาจ่ายรายหัวฮะโดยจ่ายไปที่โรงพยาบาลแม่ข่ายซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอ แล้วโรงพยาบาลประจำจังหวัดแล้วเขาก็กระจายนะครับเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายเนี่ยกำกับดูรพสตอีกทีหนึ่ง ส่วนในกทมเนี่ยนะฮะมีระบบการจ่ายเงินหลากหลายโมเดลมากเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนพังพินาศนะครับทุกวันนี้ เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยสปสช.เขาใช้ระบบที่เรียกว่า global budget นะฮะคือตั้งวงเงินเอาไว้แล้วเบิกจ่ายให้กับคลินิกเนี่ยตามจริงแต่ว่าพอมีคนมารักษาเพิ่มมากขึ้นฮะดันไปตัดเงินคลินิกเขาอีกบางปีจ่ายให้เขาแล้วแท้ๆนะฮะดันไปเรียกเงินคืนอีก ดังนั้นคลินิกชุมชนหลายแห่งในกรุงเทพมหานครจึงต้องแบกรับภาระขาดทุน2ปีก่อนเราถึงเห็นป้ายประท้วงขาวดำแบบนี้เต็มทั่วกรุงเทพมหานครเลยครับท่านประธาน เข้าใจยังครับ ต่อมาสปสช.จึงเปลี่ยนระบบการจ่ายเงินเมื่อวันที่1มีนาคม67เป็นการเหมาจ่ายรายหัวครับท่านประธาน ซึ่ง1มีนา67เนี่ยเป็นช่วงที่คุณพงศักดิ์ ไปหาขอใบส่งตัวพอดีนั่นนะ คลินิกเนี่ย นะครับต้องจ่ายได้รับเงินเนี่ยในอัตรา70 บาทต่อคนต่อเดือนแต่พอคลินิกเนี่ยเจอผู้ป่วยที่จำเป็นต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลเนี่ยท่านประธานทราบไหมว่าถ้าคลินิกออกใบส่งตัวเนี่ยโรงพยาบาลที่รับคนไข้เนี่ยก็จะมาเก็บเงินจากคลินิกฮะไม่เกิน800 บาท ต่อ1ใบส่งตัว ปัจจุบันฮะค่ารักษาไม่ใช่ถูกๆนะฮะท่านประธานเอาเป็นว่าทุกใบส่งตัวเนี่ย คลินิกต้องตามไปจ่ายเงินให้กับโรงพยาบาลใบละ800 บาทก็แล้วกัน คลินิกที่ดูแลประชาชนนะฮะสมมติ 8,000 คน ได้เงินหัวละ70 บาทเดือนเดือนหนึ่งก็จะได้ประมาณ 560,000 บาทก็จริงฮะแต่ถูกหักค่าส่งตัว สุดท้ายเหลือไม่เกิน100,000 บาท แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าแรงหมอค่าพยาบาลค่ายาค่าน้ำค่าไฟค่าเช่า ในปี 2566 กรุงเทพมหานครมีคลินิกชุมชนอบอุ่น370 แห่ง และปี 68 เนี่ยเหลือเพียง 237 แห่งและกำลังจะทยอยออกจากโครงการบัตรทองไปเรื่อยๆ ถ้าไม่แก้ปัญหานี้เราจะไม่เหลือคลินิกชุมชนอบอุ่นให้อบอุ่นอีกแล้วในพื้นที่กทม เพราะลำพังศูนย์สาธารณสุขเนี่ย69 แห่งไม่เพียงพอแน่ๆสุดท้ายคนกทมต้องมารับกรรมแบบนี้ท่านประธาน ระบบที่เป็นอยู่คลินิกเนี่ย ก็เตี้ยอุ้มค่อมฮะกำลังล้มละลายทางการเงิน ก็ไม่อยากอั้นใบส่งตัวหรอกก็ต้องอั้น คนป่วยก็เดือดร้อน ต้องถูกอั้นใบส่งตัวจากเดิมเนี่ยเป็นเพียงผู้ป่วยต้องไปหาหมอเฉพาะทางเพื่อวินิจฉัยเพิ่มเติม เดินไปโรงพยาบาลได้กลับต้องกลายเป็นป่วยฉุกเฉินนอนไป ใช้สิทธิ์ฉุกเฉินเอาจากเดิมฮะอยากไปตรวจหัวใจก็ต้องถูกปั๊มหัวใจแล้วก็ความฉุกเฉินที่มันเกิดขึ้นเนี่ยฮะมันไม่ได้เกิดจากการอุบัติของโรคนะท่านประธานแต่มันเกิดจากระบบการส่งตัวที่ด้อยประสิทธิภาพจนทำให้คนกทมต้องมารับกรรมแบบนี้ครับท่านประธาน นี่แหละครับคือสาเหตุที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเนี่ยต้องอั้นใบส่งตัวถ้าคลินิกไม่ออกโรงพยาบาลไม่ยอมรับสุดท้ายกรรมไปตกอยู่ที่ประชาชนและถ้าประชาชนยิ่งป่วยด้วยโรคเรื้อรังเนี่ยนะฮะแทนที่จะได้ไปหาหมอเจ้าของไข้ที่โรงพยาบาลตามนัด กลับต้องวิ่งไปหาหมอ ที่คลินิกก่อนเพื่อเอาใบส่งตัว แล้วกรณีที่คลินิกเนี่ย ที่เขาจ่ายยาบางโรคได้เช่นความดันเบาหวาน ปกติเขาจ่ายกัน3เดือนตอนนี้ฮะเหลือ7วัน15วันคนไข้ต้องเสียเวลาเสียค่ารถเดินทางมาคลินิกบ่อยๆเพราะว่าคลินิกหมุนจ่ายเงินไม่ทัน ท่านประธานครับผมคิดว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยควรถูกพิจารณาให้เป็นพื้นที่พิเศษฮะที่มีการสนับสนุนเพิ่มเติมรวมถึงมาตรการจูงใจเช่นการลดภาษีหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อดึงให้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในระบบบัตรทองให้มากขึ้น ผมได้ยินนักวิชาการสาธารณสุขนะเสนอนะฮะด้วยข้อเสนอที่เรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์3ชั้นนะเพื่อให้แต่ละระดับเนี่ยรับผิดชอบหน้าที่อย่างชัดเจนฮะ แก้ปัญหาคลินิกที่รับภาระหนักแต่ไม่ได้รับเงินอย่างเหมาะสมฮะ ชั้นแรกเนี่ยคลินิกคือดูแลประชาชนโดยตรงเลยกำหนดให้ชัดเจนเลยนะครับว่าคลินิกเนี่ยจะต้องบริการอะไรได้บ้างเป็นอย่างน้อยแล้วคำนวณต้นทุนบริการค่าตอบแทนต่อประชากรเบื้องต้นเนี่ยที่เขาคำนวณมาก็ประมาณ30 บาทต่อคนต่อเดือนหรืออะไรก็ว่าไป แล้วก็เงินจำนวนนี้ควรเป็นค่าขั้นต่ำฮะหรือ buffer ที่รัฐต้องจ่ายให้คลินิกอย่างแน่นอน เพื่อให้คลินิกเนี่ยการันตีคุณภาพการให้บริการอย่างเหมาะสมจากนั้นชั้น2ฮะเขาเสนอให้มีระบบประสานงานในระดับเขตโดยให้ศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยในสังกัดกทมซึ่งเป็นหน่วยประจำเนี่ยร่วมกับคลินิกเอกชนดูแลงบประมาณจากกองทุนอื่นๆเอามาแบ่งเบาภาระที่คลินิกที่เขาดูแลไม่ไหวนะครับซึ่ง บางแห่งเขาต้นทุนสูงรายรับต่ำหรือท่านจะบริหารจัดการโรคเรื้อรังที่รับยาต่อเนื่อง ไปดูแลเลยฉีกออกไปเลย แล้วก็แบ่งงานแบ่งเงินให้ชัดเจน และสำหรับบนสุดของการบริการครับโรงพยาบาลขนาดใหญ่ซึ่งเป็นด่านท้ายเนี่ยต้องมาร่วมกันบริหารจัดการงบประมาณแบบมีส่วนร่วมแล้วก็ตั้งคณะทำงาน กลางขึ้นมาสำนักการแพทย์กทมเครือข่ายโรงพยาบาลต่างๆทุกสังกัดนะฮะมากำหนดแนวทางที่รักษา ให้ชัดเจนอย่ามาเกี่ยงกันอย่าเอาใบส่งตัวมาเป็นตัวประกันเบิกเงินแค่นั้นเอง ทำไงก็ได้นะช่วยประชาชนหน่อย ทั้งหมดนี้ฮะไม่ใช่ความฝันที่ไกลเกินเอื้อม นะครับ เราต้องทำให้มันเป็นความจริงนะครับหากเราเชื่อว่าประชาชนคนกทมไม่ควรถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แล้วขอให้เราเริ่มด้วยความจริงใจฮะอย่าปล่อยให้ใบส่งตัวเนี่ยเป็นแค่กระดาษใบเดียวฆ่าชีวิตคนกทมสุดท้ายท่านประธานผมขอฝาก เรื่องหนึ่งฮะคุณยายอายุ80โทรมาหาผมหนักใจมากร้องไห้ร้องห่ม หลานของคุณยายเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะฮะขอใบส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลปรากฏว่าเคสนี้เบิกไม่ได้ฮะต้องสำรองจ่ายเอง 30,000 เบื้องต้น เพราะว่าไม่มีพรบประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ 30,000 สำหรับคนจนมันไม่ใช่แค่เงินฮะ มันคือชีวิต นี่คือเสียงสะท้อนของประชาชนที่กำลังถูกระบบทอดทิ้งครับ เป็นไปได้ยังไงเรื่องนี้เกิดขึ้น คนกทมหลายคนต้องการผ่าตัดสุดท้ายถูกส่งไปเผาที่วัดหลายคนต้องการไปหาหมอสุดท้ายกลับได้ไปหาพระที่วัด บัตรทองไม่ควรกลายเป็นระบบที่คัดคนจนให้ไปตายฮะ ผมต้องย้ำอีกครั้งครับท่านประธานคนกรุงเทพต้องการใบส่งตัวเพื่อไปรักษาแต่ปัจจุบันสิ่งที่ได้กลับมาเป็นใบมรณบัตรผมจึงไม่อาจรับหลักการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี 69 ที่เป็นเพียงการจัดสรรเงินรายหัวแบบเดิมๆโดยไม่ได้ปรับปรุงระบบสาธารณสุขระบบการส่งตัวและการเชื่อมต่อระหว่างโรงพยาบาลที่คำนึงถึงชีวิตคนกทมที่พึงจะได้รับเลยครับ ขอบพระคุณครับท่านประธาน